ตอนแรกผมกะเอามาใช้งานว่าจะขับเดิมเลยครับ
อยากเตะก็กดลงเลย
ครับผม ผมหาโช้คก่อนได้รถเด็ก
เพิ่งเคยเจอ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย รอยแห่งการไหม้ อันนี้คือใส่ไว้ถ่วง fitment หรือเปล่าฮะ แต่ทรงสูตรไหนเนี่ย อ่า แล้วข้างหลังลอง โอ้โห กี่แผ่นเนี่ยสามแผ่น
ลองครับผม
อันนี้สูตรของทางร้านเนี่ย
Evo สามแท้ครับ ตั้งใจจะซื้อ ซี เค นี่แหละแต่หา body ไม่ได้ เขาบอกว่าแท้นะ
คนขายบอกมาว่าแท้ เออ แท้ก็แท้ ไม่ได้คิดอะไรเยอะเลย นี่เพิ่งเสร็จเองไหมเหรอ คุณจะไป ซี เค แล้วเหรอ ขอเช็คหน่อยนะฮะ โอ้ นี่ลมดัง มันมีผลกับ fitment คุณวะเนี่ย
ก็เลยต้องใช้งานท่านี้เลยครับ
สวัสดี Moment Racing นะฮะ วันนี้เราก็มาชมคลิปกันอีกเช่นเคยนะฮะ แต่วันนี้นะครับเราจะพามาดู Evolution หรือ Lancer E-Car Lancer ที่มีเทอร์โบเขาก็เรียก Evo กันทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นพวกที่เขาทำ Evo หรือว่าเอา Lancer ไปทำเนี่ยจะใส่ชุด part จะทำเป็นสไตล์ซิ่งหรือไม่กระทางแบบเฉินหลงอะไรอย่างนั้น Evo สาม อะไรอย่างนั้นนะครับ แต่วันนี้ที่เราจะมาดูก็คือ Lancer ที่ใส่ part Evo แล้วก็จัดทรงแบบเตี้ยๆ stance เดี๋ยวเราไปดูครับ ไม่ค่อยได้เห็นคนเอามาทำทรงนี้บ่อยๆ คันนี้ทรงสวยบอกเลย วันนี้เราจะพามาดูคันนี้นะครับ จัดทรงแบบ stance แบนๆมาเลย เราไปคุยกับเจ้าของรถกัน สวัสดีครับ
ครับผมพีนะครับ เจ้าของ Lancer คันนี้ครับผม
คันนี้นะฮะ มาเจอคันนี้เพราะว่าตอนนั้นผมไปซื้อล้อที่ร้านเขาใช่ไหมผมไปซื้อล้อแล้วก็เห็นคันนี้จอดอยู่ในบ้าน
ครับผม ครับ
ต้องบอกก่อนว่าเจ้าของเขาค่อนข้างจะเขินกล้องนิดนึงนะฮะ อาจจะแบบไอ้นี่นิดนึง
ครับผม
ก็ผมไปซื้อล้อที่บ้านเขาแถวเนี่ยครับมาแถวหนองจอกแล้วก็มาเจอคันนี้จอดอยู่ในบ้าน ตอนนั้นก็คุยกับเจ้าของกับพี่เขาไปแป๊บหนึ่งว่าเออทรงสวยดีรถได้มายังไงอะไรยังไง สุดท้ายครับเลยขอมาถ่ายลงคลิปหน่อย
ครับ
<laughs> รบกวนนิดนึงนะครับวันนี้
ได้ครับผม
<laughs> เห็นว่าเพิ่งไปออกงานกาแฟไปของ King Camber
ใช่ครับ
คันนี้เสร็จนานยังเหมือนผมเพิ่งเห็น
เพิ่งถ้าเรียบร้อยตอนนี้ก็เพิ่งเสร็จนะครับธรรมดาก็เติมไปเรื่อย
เติมไปเรื่อย จริงๆไม่ได้เห็นจากงานอื่นนะผมมาเห็นคันนี้เพราะว่าผมไปซื้อล้อที่บ้านเขานะวันนั้นมาเอาล้อที่บ้านเขา
ใช่เพราะ ครับผม ผมก็ไม่ค่อยได้ออกงานด้วย
ไม่ค่อยได้ไปไหนใช่ไหมอ๋อต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็น
ใช่
Lancer
ใช่ Lancer E-Car
เป็นเป็น E-Car แต่ว่าอาจจะมี part ที่เป็น Evo ก่อนหน้านี้เล่นรถอะไรมาก่อนครับ
City Type Z ครับใช่
เป็นรถเตี้ยเหมือนกันไหม
เป็นทรงแบบ J เจ
ตรงซิ่ง
ที ซี ซี ประมาณนั้นครับผม
อ๋อคันนั้นอยู่ไหนแล้วครับ
ขายไปแล้วครับขายเปลี่ยนเป็นคันนี้
ขายไปแล้ว ทำไมถึงตอนนั้นถึงมาเล่นรุ่นนี้ครับถึงมาเอา E-Car
ก็ผมชอบพวก Evo อยู่แล้วครับผม
ก็เลยขาย City ไปกี่ปีแล้วครับที่ขายแล้วก็เริ่มทำคันนี้เริ่มโปรเจกต์
ก็เพิ่งได้คันนี้มาประมาณหกเดือนเองครับ
หกเดือนตอนที่ได้มานี่คือคิดไว้แล้วไหมว่าต้องจัดทรงแบบนี้หรือว่าเราไปทางทรงซิ่งแบบที่ Evo ก็ทำกันแบบ
อ่าต้องทรงนี้เลยครับผม
ทรงนี้คือตั้งใจจะเอา
ใช่
E-Car มาทำทรงนี้อยู่แล้ว
ใช่ทรงนี้แน่นอน
มีมีแบบไหมเพราะว่าจริงๆบ้านเราไม่ค่อยมีใครทำทรงนี้นะหรือว่ายังไงเราอยากจะแหวก
แบบผมก็หาประมาณทรงนี้นะแต่หาไม่ได้เลย
หมายถึงรถในบ้านเราใช่ไหม
ทั้ง เมืองนอกด้วยอะไรด้วยก็พยายามหาทรงประมาณนี้แหละแต่ไม่มีเจอแต่ทรงซิ่ง
อือหืออืม ส่วนใหญ่จะไปทางซิ่งทางแบบ performance กันซะส่วนใหญ่ทางแต่งแรงเคยเจอแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวนี้ตอนนั้นไปเชียงใหม่มั้งแต่ตัวนั้นเป็นตัวท้ายเบนซ์เขาก็เอามากดแบนเหมือนกันแต่อันนี้เป็นตัว
ๆใช่ครับผม
E-Car อันนี้ถ้าเป็น EVO มันคือ EVO สามป่ะ
ใช่ครับถ้าเป็น part ใน EVO สาม
ตอนได้รถมาเป็นทรงนี้ไหม
เป็นมีแค่ part ครับผม part รอบคันกันชนหน้ากาบข้างติ่งหลังก็หางหลังทรง
อ่าฮะ อืม
EVO สาม
อ๋อคือมี part ติดรถมาบางส่วน
ใช่ครับบางส่วน
สีนี้ไหมตอนได้รถมา
สีขาวสีเดิมสีสีนี้เลย
สีเดิมใช่ไหมก็ถือว่ามี part ติดมาหน่อยเราเลยแบบจะไปต่อยอดได้ไม่งั้นเราอาจจะต้องไปหา
ใช่
part ที่เป็น EVO มาอีก
ใช่ ก็มา look EVO สามแล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูที่รถกันเลยดีกว่าอย่างที่พี่บอกคือสีเป็นสีนี้มาอยู่แล้วสีขาวนะครับผม
ใช่เหมือนเขาทำสีขาวมาแล้ว
อือฮึแต่ว่าทรงไม่ใช่เตี้ยแบบนี้แน่ๆ
ใช่ไม่ใช่เลย
ใช่ป่ะก็คือทรงรถปกติ
ใช่ครับผมเหมือนเขาใส่ part มาเฉยๆให้มันเป็นลุค
อือฮึ
EVO สามใช่
อืมตรงไหนบ้างที่เราได้ติดรถมาเดี๋ยวเราดูข้างหน้าก่อนแล้วกันตรงนี้
ครับผมก็มีกันชนหน้าติดรถมาครับผม
อ่าฮะ
ก็เป็นกาบข้างครับผม
กลับข้างอันนี้
กาบข้างติดรถมาติ่งหลัง
คือตรงนี้
ครับผม
อันนี้อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็มีหางหลังทรง EVO สาม
อันนี้คือติดรถทั้งหมดเลยที่มันจะทำให้ดูเป็น EVO สามจะเป็น part ประมาณนี้สามสี่ชิ้นนี้ก็เป็น
ใช่ครับประมาณนี้
part ที่เอาจริงๆก็ตามตรงก็คือเหมือนเป็น part แบบบ้านเราทำใช่ไหมแต่เขาก็ซื้อติดรถมาเจ้าของเก่าติดมาอยู่แล้วก็แสดงว่าไม่ต้องไปวุ่นวายไปนั่งขึ้น
ใช่ครับ ครับผม
part ขึ้นกันชนอะไรเราเอามาจัดทรงอย่างเดียวตรงนี้คือใส่ลิ้นเพิ่มไป
ใช่ครับ ใช่เป็นลิ้นยางครับ
อันนี้ ซามูไรป่ะเนี่ย
ใช่ครับผม
ใช่ผมว่าผมเคยซื้อใส่รถ เอ็น วี อยู่ทำไมถึงคิดว่าจะใส่เป็นยางเพิ่มมาจาก part เดิม
ก็มันชอบขูดลิ้นหน้าใต้ท้องมันชอบแทะแตกอะครับมันเป็นไฟเบอร์
อืม อ๋อก็เหมือนเอายางมา
ก็เลยเอามารับไว้
ไอตัวนี้เป็นวัสดุอะไรไฟเบอร์ป่ะ
ใช่ไฟเบอร์ครับ
ฝาโปร่งได้ป่ะฝาโปร่งเป็นแบบนี้ได้ป่ะ
ฝาฝากระโปรงอันนี้ผมซื้อมาใส่เพิ่มตอนแรกเป็นฝาเดิมครับ
อ๋อ แล้วนี่เป็นฝาของอะไร
ฝา EVO สามแท้ครับเขาบอกว่าแท้นะ
เขาบอกว่าแท้
ใช่
ซื้อมาเขาบอกว่าแท้
ใช่
เราก็ใส่ไปอ๋อตอนแรกเป็นฝาแบบฝาปิดธรรมดาฝาโปร่งปิดธรรมดา
ฝาเรียบๆธรรมดาอีคา
ถ้าเป็น EVO ก็เป็นจะมีร่องอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับผม
ร่องพวกนี้อ๋อเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าพี่ก็ไม่ค่อยถนัด EVO เหมือนกันแต่ที่มาคันนี้เพราะว่าเออเห็นทรงมันแปลกทรงมันแปลกแล้วก็ไม่มีคนทำเราซื้อฝาโปร่งมาเพิ่มซื้อมามาทำสี
ซื้อมาสีนี้เลยตรงพอดีเลย
สีนี้เลยเหรอแล้วพวกไฟพวกนี้ครับ
ไฟมาติดรถเดิมๆเลยครับผมฝั่งนี้ก็
อันนี้เป็นแรปมาปะ
ติดเป็นเหมือนฟิล์มดำ
เป็นฟิล์มเขาติดมาอยู่แล้ว
อ่าผมเอามาติดเพิ่ม
มาติดเพิ่มตั้งใจให้มันดู
ใช่ให้มัน
มีอะไรจากสองข้างใช่ป่ะ
ดำไปข้างหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ไฟมันแตก
แต่ทรงสูตรไหนเนี่ยอันนี้สูตรของทางร้านเนี่ย ไฟมันแตกครับ
ใช่ครับ
แต่ก็คือไม่ได้เปลี่ยนไฟใหม่อะไรแค่แบบติดสติกเกอร์ให้มันดูมีอะไรหน่อยด้านหน้าตรงตะแกรงก็ถอดออกสองฝั่ง
ครับผม
เมื่อกี้ part เราเห็นไปแล้วว่าเขาใส่อะไรมาส่วนนี่ดีกว่าเรามาถามเรื่อง fitment กันดีกว่าคันนี้มีดีที่ทรงตอนเรามาทำอะไรมัน
ตอนเอามาวันแรกผมจับใส่ล้อกระทะก่อนเลยทำเป็น
อัน
อาร์ เอส ก่อน
ล้อกระทะอ๋อให้ทำเป็นรถทรงแบบเดิมๆไปก่อนอย่าง
ใช่ตอนแรกก็ว่าจะขับเดิมแหละครับผม
อ่าฮะแล้วยังไง
ก็ได้ประมาณสองอาทิตย์ก็จัดทรงเลย
อยู่ไม่ไหว
ใช่ครับผม
มันต้องโยกนะขัดหูขัดตา
ใช่
<laughs> อันนี้คือช่วงล่างทำอะไรไปบ้างครับ โช้คเป็นของอะไรเอ่ย
อ่าโช้คของบิดครับ
ติดรถมาหรือว่าเราทำไปเพิ่ม
อ่าซื้อโช้คมา
ซื้อโช้คมาใหม่
ซื้อมือสองมา
อ่าฮะ เป็นของตรงรุ่น
ใช่ครับผมคราวนี้ผมหาโช้คก่อนได้รถอีก
อ๋อเหรอ
เพราะผมก็กะเอามาทรงนี้เอาเตี้ยแน่นอนก็เลยหา
คือมีแผนอยู่แล้วว่าจะขายซิตี้ทำ EVO ทรงนี้ก็เลยหาของไว้รอเลย
ใช่ครับผม
ซื้อโช้คมาก่อนรถนานไหม
อ่าไม่นานนะครับประมาณสองสามวัน
แต่รู้อยู่แล้วว่าเราต้องไปท่านี้
ใช่ครับผม
อันนี้เป็น strut ปรับเกลียวเอาโช้คเดิมออก
ใช่สตาร์ท
แล้วก็ใส่ตัวที่เราซื้อมาตัวบิดไป อันนี้มันสุดไหมสุดกระบอกยังมันต้องตัดต่อต้องทำอะไรเพิ่มไหม
อ่า ตอนนี้ก็ปล่อยสปริงแล้วครับสุดแล้วเหลืออยู่นิดนึงให้มันไม่กระแทกเบ้านะ
ให้มันมีระยะ
ใช่ครับผม
หน่อยนะครับผม แล้วพวกตรงอื่นนะปีกนงปีกนกอะไรต้องทำอะไรเพิ่มไหมครับ
อ่า
ถ้าเกิดจะทรงนี้
ไม่นะครับก็เดิมเลย
กดลงเลย
ใช่
ไอ้พวกช่วงล่างอย่างนี้มันมีเหมือนพวกรถเก๋งทั่วไปปะก็คือเราก็ไม่ได้ทำอะไรของเดิมเลย
เปลี่ยนแค่โช้คอย่างเดียว
โช้คอย่างเดียวโช้คแล้วกดลงเลย
ครับผม ใช่
องศาล้อมันปรับได้ไหมมันมี camber ปรับไหมอันนี้
camber ก็เปลี่ยนน็อตหูโช้คกับผมใส่ ball joint
อ๋อตอนแรกมันมันไม่ใช่
ใช่
ball joint
ใช่ไม่ใช่ครับ
อ๋อเราเปลี่ยนเราถือโช้คมันก็เปลี่ยนหัวเป็น
ใช่
ball joint แล้วก็ปรับตรง ball joint เอาถูกป่ะ
ใช่ครับผม
องศาล้อให้มันอันนี้เอียงหน่อยป่ะอันนี้มีเอียงหน่อยป่ะ
อันนี้เอียงครับอันนี้สุดเลยสุดสุดจอยเลยครับผม
สุด ball joint เลยสุดหัวเลยใช่ไหมตอนแรกใส่เป็นล้ออะไรมา
ตอนแรกผมเปลี่ยนไปหลายชุดเหมือนกันนะ
หลายชุดใช่ไหมเพราะผมเห็นเข้าไปดูใน
ใช่
Facebook คุณไปส่องดูชุดนี้ไม่ใช่ชุดล่าสุดอะคือมีก่อนหน้านี้
ใช่
ตอนแรกใส่ไปล้ออะไรก่อน
เป็น ที อี เงาครับผมขอบสิบหกใส่ได้แค่เดือนเดียว
แล้วยังไงมันไม่ได้
ก็ อยากลองสิบห้าทรงมิตี้ขอบสิบห้าสีขาวก็ลองยัดทรงมิตี้ไปตอนนั้นก็ชอบเลยแต่ก็เห็นสิบหกกว้างแปดไงผมได้ ที อี มา
อ่าฮะ
คู่หลังคู่หนึ่งก็หาอีกคู่หนึ่งเป็นเดดมอนกว้างแปดเหมือนกันก็อยากลองยางดึงดึงดูลองยัดดูก็โอเคเลย
แล้วตอนนั้น ที อี มันกว้างเท่าไหร่ชุดก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเดนบอล
ชุด อ่าเป็นสิบห้ากว้างเจ็ดออฟยี่สิบแปด
อ๋อสิบห้าอ่ะสิบห้ากว้างเจ็ดถ้าสิบห้าก็กองกว่านี้เลยลด
ใช่ครับ
ลดลดเตี้ยลงกว่านี้เลยใช่ป่ะ
ใช่
แล้วทำไมมันเตี้ยไปหรือสเปคล้อมันยังไม่ถูกใจ
ล้อหลังมันหุบไปหน่อย
อ๋อก็เลยเปลี่ยนจากสิบห้าเป็นสิบหก
ใช่ อันนี้มันได้ยางดึงมันก็เหมือนแบบมันยื่นออกมารับกับโปรงหน่อย
อ่าฮะ ตอนสิบห้าใส่ยางเบอร์อะไร
สองศูนย์ห้าห้าสิบสิบห้าครับ
อ๋อสองศูนย์ห้ามันก็จะกลมๆหน่อยใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เป็นเปลี่ยนเป็นสิบหกแล้วเป็นยางสองศูนย์ห้าสี่ห้า
สี่ ล้อกว้างแปดออฟสี่สิบ
ก็จะได้มิตินี้อันนี้เรามีรอง
ใช่
spacer มีรองอะไรไหม
ลองคู่หน้าอะแดปเตอร์นิ้วหนึ่งกับ spacer ครับผม
อะแดปเตอร์นิ้วหนึ่ง นี่ใช่
ใช่ครับ
เจ็ดเคคือถ้าไม่ลองมันก็จะไม่ fitment จะไม่ไม่พอดีซุ้มอย่างนี้ใช่ไหมมันจะหุบไป
ใช่มันก็จะหุบ ใช่ครับ
อันนี้เป็นสี่รูร้อย
สี่รูร้อยครับ
โอ้โหนี่แสดงว่ามันต้องหาล้อกว้างกันนะเนี่ย
ใช่
ซุ้มมันเอาเรื่องกันนะเนี่ย
เพราะผมลบ camber เยอะไง
ก็เลยต้องลองนิ้วหนึ่งนะครับผมตรงนี้ถูกใจยังแต่ชุดนี้สิบหกกว้างแปด
ใช่ ก็ เอาจริงๆผมก็ชอบชุดนี้แล้วนะน่าจะอยู่ยาวๆแหละ
<laughs> อยู่ยาวๆใช่ไหมล้อมันเป็นมาอย่างนี้หรือว่าหรือว่าเราไปกึงเราไปอะไรมา
น่าจะ อ่าไปกึงหน้าเงามาครับผมตอนแรกเป็นสปูนสีดำ
ไปกึงหน้าใช่ป่ะอ๋อ อ่าฮะอ๋อเป็นสีดำทั่วไป
ใช่ครับผม
แล้วตรงซุ้มอ่ะเราพับหรืออะไรทำไมมันมีรอย
ตรงซุ้ม
รอย
พับครับผม
รอยแห่งการไหม้หรืออะไรครับ
พับแล้วก็
อันนี้พับซุ้มไป
ใช่
แล้วนี่ยางมันสีเหรอหรือว่ามันพองจากอะไรอ่ะ
ยางเนี่ยแหละครับยางมันถูขอบตอนเลี้ยวมันดันเข้าไป
อืม อันนี้พับซุ้มไปแล้วแต่ก็ยัง
ใช่ครับผม
ยังมีร่องรอยเล็กแต่สตาร์ทรถเตี้ยก็ต้องอย่างเงี้ยเนอะให้มันเห็นแบบความพองความอะไรหน่อยนี่ขนาดพับไปแล้วนะเนี่ยขอขออนุญาตนะขอเช็คหน่อยนะโอ้
ใช่ ใช่
fitment นี่แบบโอ้ยขอบดำมาแบบกลัวถ่ายคลิปใช่ไหมแล้วเดี๋ยวยางไม่เงาใช่ป่ะโอ้นี่ลมดำแบบที่ fitment เขาพับไปแล้วสีก็พองแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้
ครับผม
อันนี้คือ fitment ของสเปคนี้นะครับก็คือเป็นข้างหน้าล้อสิบหกกว้างแปดกับยางสองศูนย์ห้าลองอะแดปเตอร์นิ้วหนึ่งก็จะมาประมาณนี้ ตรงนี้ครับอย่างที่พีเขาบอกว่าตอนแรกก็เป็นหัวโช้คเข้าไปอันนี้ก็เลยต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนเป็นบอลจอยครับ
เป็น ball joint เพื่อที่จะได้ปรับองศาได้
ใช่
อันนี้คือสุดมาแล้ว
ใช่ครับผมสุดแล้ว
เดี๋ยวให้ดูมิติล้อด้านข้างหน้านะครับจะเห็นประมาณนี้นี่เห็นไหม นี่ล้อเขาจะประมาณนี้นี่ ก็คือมันปรับได้แค่ตรงนี้สามารถปรับองศาองศาล้อก็คือได้แต่ ball joint ตรงนี้
ใช่ตรงนี้ก็ปรับง่ายๆเลย
ก็คือสองฝั่งแล้วฝั่งนู้นน่ะ
ครับผม ของนู้นก็เหมือนกันครับ
นี่สุดตารางแล้วเหมือนกันนะหัว ball joint ซึ่งซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้เปลี่ยนหัวแบบนี้เราจัดทรงแบบนี้ไม่ได้แน่ๆเต็มที่ก็ได้เอาลงเอาปรับ
ครับผม ได้ไม่เยอะ ใช่
strut ลงได้อย่างเดียวล้อก็จะตรงๆอยู่ใช่ไหมมันก็จะติดแหละอาจจะไม่ได้แบนเท่านี้อ่าไหนๆเปิดฝาโปร่งแล้วขออนุญาตเลยแล้วกันนี้เป็นเครื่องยนต์อะไรเอ่ย
ใช่ อ่า โฟร์ จี สิบห้าครับ
เป็นเครื่องเดิม
เครื่องเดิมติดรถมาเลย
มันกี่ซีซีครับอันนี้
พันห้าครับผม
พันห้าพอไหมเพราะเราดูทรงเราไม่ได้ใช้ความแรงอยู่แล้ว
ใช้ได้
ไปสี่จง สี่จี เลยเขาไหม
ไม่น่านะ
ไม่ไม่ดีกว่าใช่ตรงนี้ไม่ต้องเอาแรงนะแค่ขับไปได้พอแล้วตอนได้รถมาเราทำอะไรกับมันไหมตัวเครื่องมีปัญหาอะไรไหม
ตรงนี้ ครับผม อ่าถ้าเครื่องไม่มีนะ
ก็คือเครื่องติดรถ E-Car มาเลย
ใช่ครับผม
เราก็ยังใช้ได้ปกติ
ใช่ใช้ได้ปกติเลยครับผม
เราเอามาฮอนเอามาอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเครื่องก็ปล่อยท่านี้เลยเลย
หรอมาไงก็ขี่อย่างนั้นเลย
ใช่
พวกกองกองเปลือยอย่างงี้มันติดรถมาหรือคุณเอามาทำเพิ่มเนี่ย
อ่ามันติดรถมาครับผม
ติดรถมาเจ้าของเป็นวัยรุ่นหรือเป็นคนแก่เลยที่เอาไปเอารถมาเนี่ย
เป็นวัยรุ่นเขาปั้นรถขายนะ
อ๋อก็เป็น เป็นคนเล่นรถเหมือนกันหนอป้ารถเหมือนกันเฮ้ยห้องเครื่องมันก็ไม่ไม่ได้แบบรกไม่ได้อะไรนะก็ยังสะอาดอยู่นะไม่ได้ทำอะไรเลยท่านี้เลยมีกินข้าวลิงมีเสียอะไรบ้างยัง
ครับผม ไม่ได้ทำเลยครับ ยังครับผม
ยังกะทรงนี้เคยเหยียบบ้างไหมเคยเหยียบแบบเร็วๆบ้างไหมเคยลองซัดบ้างไหม
อ่ามันก็ไม่เร็วหรอกมันก็ได้เต็มที่ก็ร้อยร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบ
เหรอ อ๋อเหรออันนั้นคือประมาณคือสูตรของมันแล้ว
ใช่ ใช่
แล้วสมมุติถ้าเขาทำกันนะถ้าเขาจะโมกันถ้าเครื่องเดิมเงี้ยลองไปศึกษาดูบ้างป่ะ
ผมก็ไม่ได้ศึกษานะเพราะผมก็ไม่ได้สายแบบรถแรงอะไรพวกนี้
อืม อ๋อคือเอาทรงก่อนอย่างอื่นช่างมันเต็มที่แล้วก็มาแบบของลงของเหลวอะไรทั่วไปที่ต้องทำ
ใช่ ใช่เปลี่ยนของเหลวหมดเลย
น้ำมันเครื่องน้ำว่าน้ำอะไรพวกนี้ใช่ป่ะก็แค่นั้น
ครับผม
service แค่นั้นเลย
ใช่ครับ
อันนี้เกียร์อะไร
เกียร์ธรรมดาครับผม
เกียร์ธรรมดาเนาะฝานี่ที่บอกที่ไปซื้อมาใหม่ใส่เลยมาถึงใส่เลย
ใช่ครับผม
สภาพนี้เลย
ใส่เลย
อันนี้ก็แผ่นแกนความร้อนเหรอครับ
แผ่นกันความร้อนน่าจะของ EVO สามนะ
มันคือวัสดุเลย
อลูมิเนียมน่าจะ
อลูเขาบอกว่าเป็นฝาแท้มา
ใช่เขาบอกว่าฝาแท้น่าจะแท้นะ
เนี่ยมันมีเพจอะไรพวกนี้นะใครสาย EVO ก็รบกวนมาดูและให้ข้อมูลหน่อยนะครับแต่น้องเขาบอกว่าคนขายบอกมาว่าแท้
ครับผม
<laughs> น้องก็ไม่ได้ซีเรียสนะบอกแท้อ่ะกูเชื่อมึงอะไรอย่างเงี้ยเออแท้ก็แท้ ด้านหลังครับด้านหลังถ้าจะทรงนี้ต้องทำอะไรมั่งโช้คคือซื้อมาสี่ต้นเลยป่ะ
ใช่สีต้นเลย
จัดใส่อันนี้เลยสี่ต้น
ใช่ครับเอามาใส่เลย
แต่ด้านหลังต้องทำอะไรบ้างไหมฮะอย่างข้างหน้ามันมีบอลจอยแล้วข้างหลังเราต้องทำอะไรกับมัน
ด้านหลังผมเปลี่ยนแค่โช้คอย่างเดียวครับผมเป็นโช้คก็กดเตี้ยได้เลย
อือฮึ สุดสตัด
ยังไม่สุดครับข้างหลัง
ยังไม่สุดยังเหลืออีกเยอะไหมอันนี้
เหลืออีกประมาณเซนหนึ่ง
ข้างหลังพับซุ้ม
พับครับผมข้างหลังทั้งตัดทั้งพับเลย
<laughs> อันนี้ตัดออกเลย
ใช่
อ๋อลองรอยอ่าแล้วข้างหลังลองโอ้โหกี่แผ่นเนี่ย
ลอง spacer ครับผม
สามแผ่น <laughs> แผ่นละกี่นิ้วเนี่ยเอ้ยแผ่นละกี่มิล
ไม่แน่ใจครับยัดอะก็
ก็คือจัดทรง
ใช่เอาสุดน็อตเลย
อันนี้น็อตยังยึดได้อยู่ใช่ป่ะหรือหรือว่าเปลี่ยนไอ้นี่ไปแล้ว
ได้ครับ เป็นน็อตยาวครับผม
น็อตยาวไปแล้วใช่ป่ะเปลี่ยนตัวผู้ไปแล้วเนาะไม่เอาอะแดปเตอร์ไปเลย <laughs> อันนี้คืออะไรลองทีละแผ่นลองดูแล้วเอาลงใช่
ใช่ ใช่ครับผม
ลองทีละแผ่นเอาลงลองทีละดูทรงแล้วอันนี้คือสุดของมันแล้ว
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดลองกว่านี้อีกอะน็อตพอป่ะ
น็อตไม่พอแล้วครับหมดแล้ว
ไม่พอแล้วใช่ <laughs> ไม่พอหมดแล้วเฮ้ยเพิ่งเคยเจอเนี่ยสมมติว่าเคสรถผมเองแล้วกันเต็มที่อาจจะลองแบบแผ่นเดียวก็จะเป็นแบบแปดมิลสิบมิลอะไรอย่างนั้น
ครับผม
หรือไม่ก็หกกับสี่อะไรอย่างนั้นเพราะว่าตอนแรกหกแล้วมันยังไม่พออะไรอย่างนั้นอ่ะคือถ้ามากกว่าสิบอะผมอาจจะใส่แดปเตอร์ไปเลยแต่อันนี้เหมือน
ครับ
<laughs> เขาใส่มาสามแผ่นเลยอันนี้ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรใครนะครับผมอีกอย่างอันนี้มันก็ไม่ต้องไปวุ่นวายไปถึงขั้นแบบหาแดปเตอร์ไงเราลองเราสอดเอาไม่พอก็เพิ่ม
ครับผม ใช่เพราะผมเปลี่ยนเปลี่ยนล้อบ่อยก็
ใช่ไหม
ลองมันลองไม่เท่ากันอยู่แล้ว
อีกอย่างเขาเป็นพ่อค้าล้อด้วยนะเขาเลยแบบหาลองบางทีอาจจะใส่ให้ลูกค้าเห็นใช่
ครับผม ใช่
เออเพื่อเป็นการขายของสมมติถ้ามันไม่พอก็ลองเพิ่มถ้ามันหนาไปก็เอาออกง่ายดีอันนี้เลยไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะสามแผ่น
ใช่ครับผม เอาออก อื
<laughs> อันนี้คือตั้งใจให้มันเป็นหน้าหลังคนละลายหรือเปล่า
ม ใช่ครับผมตั้งใจครับ
แต่ตอนสิบห้าก็ยังเป็นล้อลายเดียวกันอยู่
ใช่ครับ
แล้วยังไงถึงมาจบสิบหกอะครับ
ก็อยากลองยางดึงๆนิดนึง
เคยไปไซส์ใหญ่นี้ไหมเคยไปสิบเจ็ดไปอะไรไหม
สิบเจ็ดเคยเทียบแล้วนะมันผมว่ามันแปลกๆไปนิดนึงเพราะว่ามันจะมุดเข้าไปหน่อย
คือมันอาจจะมุดลงยางเลยแหละใช่ป่ะ
ใช่
ล้อจะดูมิติใหญ่ไปหน่อยเราอยากได้เล็กๆแล้วกด body เอาข้างหลังนี่เป็นสเปคอะไรยังไง
ใช่ ใช่ครับ สิบหกกว้างแปด off สามห้าครับ
เมื่อกี้ข้างหน้าสี่สิบแล้วจะเปลี่ยนอีกไหมยิ้ม
ก็
มันยิ้มไป
ก็
มันยิ้ม
น่าจะใส่ท่านี้แหละ
แต่อยู่ท่านี้มานานยังที่เป็นหน้าหลังคนละลายเนี่ย
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เพิ่งเปลี่ยนเลยใช่ไหมอืมก็น่าจะจบแล้วสำหรับ
เพิ่งจัด fitment ใหม่
fitment ของคันนี้นะครับจัดทรงประมาณนี้ง่ายๆเลยอยากเตะก็กดลงเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเยอะเลย
ครับผม ใช่ ใช่
งั้นขอดูภายในหน่อย ภายในทำอะไรไปบ้างครับตั้งแต่ได้รถมาภายในคันนี้
ก็ตอนแรกมาเป็นพวงมาลัยเดิมผมใส่พวงมาลัยอันเก่าของรถคันเก่าก่อน
อ๋อ อ๋อเอาจาก
<laughs> ยังเป็นพวงมูเก้นอยู่เลย
เอาจากคันเก่าเอาจากซิตี้มา
ใช่
พวกคอนโซลคอนโซลอะไรพวกนี้ก็ของเดิมหมด
ใช่ติดรถมาครับผม
ลำโพงพวกนี้แผงข้างนี้ก็ของไอ้นี่หมดใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดเราจะทำเป็น EVO อ่ะเราเราต้องเปลี่ยนข้างในได้ปะ
ไม่แน่ใจนะแต่น่าจะต้องเปลี่ยนแหละครับ
พูดถึงก็ยังสภาพโอเคอยู่นะ
ใช่ยังสวยอยู่เลย
เออไม่ได้แบบตากแดดเต็มที่อาจจะมีแบบถ้าจะใส่ลำโพงก็หาฝาปิดลำโพงให้มันดูเรียบร้อยเบาะเนี่ยเบาะก็ติดรถมา
ครับผม เบาะติดรถมาครับผม
เฮ้ยภายในไม่ขี้เหร่นะเนี่ยภายในโอเคเลยพวงมีแววว่าจะเปลี่ยนไหมหรือเอาท่านี้ก่อน
ก็น่าจะเปลี่ยนแหละครับผมใช่เพราะว่าผมมูเก้น
น่าจะเปลี่ยนใช่เพราะมันไม่ตรงเนี่ยมันเป็น Mugen ใช่เอออาจจะหาเป็นพวกอย่างอื่นมาใส่ให้มันดูเข้ากับรถมากกว่านี้
ใช่ครับ
หัวเกียร์ก็ติดแบบนี้มา
ใช่ติดมา
เกียร์ธรรมดาอันนี้ไม่กี่ speed ห้า
ห้าครับผม
ห้า speed นี่นะครับด้วยความเป็นพ่อค้า ล้อนะครับอันนี้คือใส่ไว้ถ่วง fitment หรือเปล่าฮะหรือยังไงครับหรือเอามา
อ่า
จะขายของ
ไอ้เบาะหลังผมมันไม่สวย <laughs> ใช่มันขาดก็เลยเอาล้อมันล้อไว้
อ๋อ เบาะไม่สวย
อืม
เลยเอาล้อมาวาง
ใช่
มันมีผลกับ fitment คุณวะเนี่ยพอมามีล้อแล้วมันทำให้ดูแบนลงป่ะ
เพราะ ไม่นะเพราะธรรมดาผมก็ขนล้ออยู่ประจำคันนี้
อ๋อก็คือไปไหนก็จะมีไอ้สามชุดนี้วางอยู่ตลอด
ใช่ เพราะธรรมดาผมก็วิ่งซื้อล้อขนล้อใส่
อืมก็ใช้คันนี้ขนเลย
ใช่
เฮ้ยสมเป็นพ่อค้าล้อจริงว่ะเออ
ครับผมเพราะเวลาไปงานก็คนก็จะมาดูเนี่ยเพราะข้างในผมไม่ค่อยมีอะไรใส่เอาไว้ให้มันดูมีอะไรนิดนึง
เพิ่งเคยเจอว่าเอาล้อใส่ไว้กันเบาะเบาะไม่สวยคือเราจะไม่ทำเบาะใช่ไหมเราจะปล่อยไว้อย่างนี้ให้มันเลอะๆอย่างนี้
ครับผมเพราะ ใช่ว่าข้างในผมก็ขนของอยู่มันก็จะเลอะๆหน่อย
อ่าฮะเดี๋ยวทำไปเดี๋ยวขนมันก็เลอะอีกใช่ไหม
ใช่
พวกติ๊กเกอร์นี้ก็เรามาติดเป็นสไตล์เรา
ใช่ ครับผม
สวยนะคันนี้กับทรงนี้ไม่ค่อยเจอครับ Lancer E-Car มาทำเป็น Evo สาม แต่ว่าทรง stance แบบนี้นะครับผม คิดว่าจะทำอะไรเพิ่มกับคันนี้ไหม
ว่าไม่น่าทำแล้วครับผมเพราะผมอยากไป ซี เค แล้วใช่
อ้าวเหรอทำไมอ่ะ
ตอนแรกผมตั้งใจจะซื้อ ซี เค นี่แหละแต่หา body ไม่ได้
อ๋อท้ายเบนซ์อ่ะนะ
ใช่ครับผมผมอยากได้ก่อนคันนี้อีก
ใจจริงอยากทำท้ายเบนซ์
แต่ได้รุ่นนี้มาก็รีบก็รีบทำให้มันเสร็จๆก็จะไปต่อ
เอาไปก่อน <laughs> ก็คือจะขายคันนี้เลยเหรอ
ยังครับผมเดี๋ยวรอเบื่อก่อนแต่ใจไปนู่นแล้วครับ
สมมติว่าถ้ามี ใจไปนู่นแล้ว
ใช่
เฮ้ยนี่นี่เพิ่งเสร็จเองไหมเหรอคุณจะไป ซี เค แล้วเหรอก็คือ ซี เค ก็จะท่านี้เหมือนกันปะ
ใช่ท่านี้แน่นอนครับ
ซี เค มันต้องใส่อะไรอ่ะคิดไว้ยังสิบหก สิบเจ็ด
น่าจะต้องสิบเจ็ด
ดูดิคันนี้เพิ่งเสร็จเองอ่ะพวกจะไป ซี เค แล้วอ่ะแสดงว่าคันนี้ก็คือจะไม่ทำอะไรแล้วขี่ท่านี้
ครับผมใช่
แบบมี meeting กาแฟกาแฟก็ขับออกไป
ก็ตอนแรกผมกะเอามาใช้งานเนี่ยแล้วก็มาท่านี้
จริงๆครับผมเห็นหลายคนแล้วครับบอกว่ารถใช้งานใช้งานแต่ด้วยความเสพติด
<laughs> ใช่
ความเตี้ยหรือไม่ก็ความเสพติดทรงรถอ่ะนะมันเห็นแล้วมันอยู่ไม่ได้ใช่
ใช่ก็เลยต้องใช้งานท่านี้แหละครับ
<laughs> ถ้าแบบตอนนี้ใช้คันนี้คันเดียวเลย
ใช่ผมมีรถคันเดียวครับผม
คันเดียวคือคันนี้ทั้งใช้งานด้วยแล้วก็ออกงานด้วย
ใช่ครับ
ซื้อล้อแม็กขนของก็คันนี้หมดเลย
ใช่ครับ
โอ้โหนี่เบ็ดเสร็จคันเดียวครบชุดเลยนะครับผมเออลืมถามติ๊กเกอร์นี้ก็คือเราติดเพิ่ม
ติดเพิ่มครับผม
อันนี้มันแบบมาจากไหนหรือเราไอ้นี่เองดู reference จากไหนพวกรถ drift หรอหรือว่า
ก็พวกรถ drift พวกหนึ่งแปดศูนย์ญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ครับผม
อ๋อ อ่าฮะ
คันนี้ก็ ref ส่วนมากมาจากพวกญี่ปุ่นหมดเลยก็แทบแทบจะไม่ได้ดูของ EVO เลย
อ๋อก็คือเป็นดูพวกฝั่ง stance ฝั่งรถ drift อะไรอย่างนั้นแหละใช่ไหม
ใช่จะออกแนวรถ drift หน่อยคันนี้
อ่าฮะเพราะจริงๆที่เห็นพวกงานล่าสุดของฝั่งญี่ปุ่นก็ EVO ก็ทำทรงนี้เยอะนะพวกท้ายเบนซ์พวก
ใช่
EVO สามอะไรอย่างเงี้ยก็พอเห็นอยู่แต่อย่างที่บอกครับบ้านเราอาจจะยังน้อยหรือว่าถ้ามีผมอาจจะยังไม่เคยเห็นนะต้องขอโทษด้วยนะครับเผื่อแบบมีบางคนก็ทำแบบนี้อยู่แต่ผมอาจจะเพิ่งเคยเห็นอะไรอย่างนี้คันนี้ก็จะประมาณนี้ว่าใครจะซื้อล้อเฟซอะไรนะเฟซเรา
อ่าพีรศักดิ์โลเวอร์ครับ
ก็ใครสนใจล้อก็ลองดูเขาได้ครับผมโดนเขาไปแล้วครับชุดหนึ่งครับวันนั้นวิ่งมาถึงบ้านเลย
ครับผม
ท่ออย่างเงียบอะท่อเงียบมากอะนี่คือท่อเดิมๆเลยใช่ไหมทรงเหมือนซิ่งนะแต่ท่อแบบเงียบจัดอะเดี๋ยวให้ดู
คือท่อเขาแบบเดิมจัด
ตั้งใจเป็นท่อเดิมเลย
ใช่
โอ้แต่ขับมาเมื่อกี้ก็ได้อยู่นะทรงอะเดี๋ยวกูถอดหมวกกันดีกว่า <laughs> กูยังใส่หมวกกันน็อกเลยนะขับตามเข้ามาเนี่ยขอบคุณพีด้วยเจ้าของรถขอบคุณครับอันนี้นี่เขามีเพื่อนมาด้วยนะแก๊งเขากะเอาแบนเหมือนเขาไหมครับ
แบนแบนพี่
แบนใช่ไหม
reference มันมาจาก อี อาร์ สามสี่คันนู้นดูแบรนด์อื่นมาแต่งแบรนด์ตัวเอง
วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพามาดูกันกับรถที่ไม่แพงก็สวยได้วันนี้เราไม่ได้เอารถยนต์มาแวนเวสป้ามาถ่ายคลิปวันนี้นะครับฝนจะตกแล้วขอไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย